สวัสดีครับพี่พศเป็นไงปลาจับได้เยอะไหม
พอประมาณที่เขาสั่งนะครับ
มาเสร็จแล้วก็มา เร็วๆทางนู้นเขารอแล้ว
เออ
พี่แบม พี่แบม
โอ้ แป๊บหนึ่งได้ยินแล้วมาตะโกนโวกเวกโวยวายฉันคุยโทรศัพท์เมาส์เพื่อนอยู่
เปิด
อ่ะ
นึกว่าแหม่มไหน
โอ้เออขอบใจมาก
เนี่ ยป้านิ่ม
ไม่ค่อยจะมีแรงเลย
ฉันรู้จักฉันรู้จักเนี่ยป้านิ่ม
เหรออ๋อป้านิ่ม
คนอื่นเขาเรียกฉันพี่แหม่มเธอก็มาป้าเปอร์อะไรล่ะ
อ๋อ โอเคโอเค ขาวมาช่วยซินี่ฉันมีปลามา50 โลนะจ๊ะ
อ่า
เอาขาวยกมาหน่อยจ้าอ่ะป้า
อ่ะมานาเข้ามาก่อน
จ้าจ้าจ้าป้านิ่มจ้า
มาเอาปลาวางตรงนี้เลยเอาที่เดิมรู้ที่แล้วนี่ว่าวางตรงไหน ตกใจมากเลยนะเนี่ยไม่นึกว่าจะเป็นครู อ้าวก็ทำไมมาจ้องฉันแปลกๆอย่างนั้นล่ะครู
คือที่สังเกตหน้าป้านิ่มเนี่ย มันออกเหลืองๆซีดๆยังไงไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอหน้าฉันเหลืองจริงเหรอ
ใช่ค่ะป้านิ่มไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลบ้างนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเนี้ยงานฉันเยอะคงพักผ่อนไม่พอนั่นแหละนอนไม่ค่อยหลับหรอกตามภาษาคนแก่ สายละมาคิดเงินมาคิดมันมา
อ่ะ ปลาทั้งหมดก็50 โลคิดป้านิ่ม2,850ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเควิยดานะ
ค่ะ
2,800นะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็หนูขอตัวกลับเลยแล้วกันนะต้องไปส่งปลาเจ้าอื่นอีก
ได้โอเค
โอเคค่ะโอเคค่ะ
แล้วเจอกันเรื่องปลาไว้ก่อนนะ
ได้จ้าได้จ้า
เดี๋ยวพี่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวโทรไปสั่งใหม่
จ้าจ้า
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
หายไวๆนะจ้า
ได้ขอบใจมากขอบใจมาก
จ้าสวัสดีจ้าจ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ย นี่มันเป็นอะไรเนาะ โอ้ย ปวดหัวตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ย โอ้ยไม่ปวดท้องอย่างนี้ เจ็บ สงสัยจะต้องไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ยไม่ไหวเลยโอ้ย
จากการที่หมอตรวจสุขภาพโดยละเอียดแล้วนะครับป้านิ่ม
อืม
เป็นโรคไวรัสตับอักเสบครับ
โอ้ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
โรคไวรัสตับอักเสบคือโรคจากการอักเสบของเซลล์ตับซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัสกลุ่มไวรัสตับอักเสบแบบเฉียบพลันครับซึ่งเมื่อหายแล้วก็ร่างกายก็จะฟื้นตัวเป็นปกติแต่ถ้าในบางรายที่ไม่หายก็จะกลายเป็นอักเสบเรื้อรังและเป็นโรคตับแข็งตามมาครับแต่ในบางรายก็จะมีเชื้อไวรัสเนี่ยอยู่ในร่างกายแต่ก็ไม่แสดงอาการอะไรแต่ก็สามารถแพร่เชื้อไปหาบุคคลอื่นได้ครับ
อืม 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 โอ้
โรคไวรัสตับอักเสบมี A B และ C ซึ่งสามารถพบได้ในเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุบางชนิดติดจากระบบทางเดินอาหารเช่นไวรัสตับอักเสบ
อืม อืม
A
อืม
บางชนิดติดจากสารคัดหลั่งเลือดน้ำเหลืองหรือการมีเพศสัมพันธ์เช่นไวรัสตับอักเสบชนิด B บางชนิดติดจากการให้เลือดจากการรักษาโรคต่างๆเช่นไวรัสตับอักเสบ C นะครับ
อืม
โดยอาการของไวรัสตับอักเสบจะมีอาการคล้ายคลึงกันแต่จะมีอาการน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับการได้รับเชื้อไวรัสและสุขภาพดั้งเดิมของคนไข้ครับป้า
แล้วอาการไวรัสตับอักเสบเนี่ยอาการมันแสดงออกยังไงอะ
อาการของไวรัสตับอักเสบได้แก่มีไข้ปวดตัวมีอาการคล้ายโรคหวัดแต่มีการอ่อนเพลียมากกว่าคลื่นไส้อาเจียนมีอาการท้องเสียมีอาการปวดชายโครงด้านขวาตัวเหลืองตาเหลืองปัสสาวะเป็นสีเข้มตลอดจนไปถึงมีอาการตับโตครับ
อืม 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 แล้วแนวทางการรักษาล่ะคะ
แนวทางการรักษาโรคไวรัสตับอักเสบก็จะรักษาประคับประคองตามอาการนะครับเพราะการให้ยาปืฏิชีวนะไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสได้แต่เราก็จะมีการให้ยาตัวอื่นร่วมด้วยควรจะดื่มน้ำวันละ
อืม อ ม อืม
8-10 แก้วพักผ่อนให้มากๆโรคไวรัสตับอักเสบไม่น่ากลัวครับสามารถรักษาให้หายได้แนวทางการป้องกันที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลสุขอนามัยขั้นพื้นฐานเพื่อให้เราเนี่ยไม่สามารถติดโรคได้ง่ายครับเมื่อร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ยก็ทำให้เราห่างไกลจากโรคครับ
อืม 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 อืมเออฟังอย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย
ครับป้า
งั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะหมอเนาะ
ได้ครับ
โอเคงั้นป้าขอตัวกลับก่อนนะ
ได้ครับป้า
ขอบคุณมากขอบคุณมากหมอ
ยินดีครับป้าขอบคุณครับ